กันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์แล้วก็กินชั่งเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับ
ครับ
เมื่อช่วงเช้าครับฝนแปดนี่มาหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับส่วนทางด้านโกมีนนี่มาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดหกก็ขาดไปนิดหน่อย คู่นี้ไฟล่าสุดก็ประทะกันมาแล้ว
ครับ
เป็นทางด้านฝนแปดเอาชนะคะแนนมาครับ และคู่นี้ครับมีความน่าสนใจอีกอย่างครับมีเงินเดิมพันพิเศษด้วย
โกมีนก็ข้องใจไฟที่แล้วครับ
เงินเดิมพันเนี่ยข้างละสี่แสน
ครับ แปดแสนบาททั้งหมด
ครับ
ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะ
ผลการแข่งขันตั้งแต่คู่แรกถึงคู่รองเนี่ยก็คือหกคู่น้ำเงินมาหมดเลยนะครับ
ครับ
ต้องมาดูครับว่าคู่นี้เนี่ยจะน้ำเงินอีกหรือเปล่า ถ้าน้ำเงินมาอีกคู่นี้วันนี้เป็นวันของมุมน้ำเงิน
ศึก ศึกมุมน้ำเงินเลยทันทีครับ ครับต้องมาดูครับ คุณพ่อครับ ถอดมงคลได้เลยนี่พี่พงษ์แชมป์ครับ แต่นิตยสารแชมป์ขึ้นถอดมงคลให้กับฝนแปดครับ
ฝนแปดชูวัฒนะวันนี้ก็ขนกองเชียร์จากค่ายชูวัฒนะมาเต็มเลยครับ นักมวยชูวัฒนะหลายคนมาเป็นพี่เลี้ยงให้ที่มุมไม่ว่าจะเป็นจอมทองชูวัฒนะก็มาเป็นพี่เลี้ยงให้แล้วก็มีคุณอั้งมอครับชูเจริญละวีอารามวงศ์ครับ
ครับ
พามาด้วยตัวเอง วันนี้คุณอั้งมอนี่ใส่เสื้อลายดอกเลย เหมือนเพิ่งกลับมาจากวันสงกรานต์ครับ มาดูยกที่สองครับคู่นี้ คู่เอกนำรายการ ศึกขุนศึกตระกูลหยางครับประจำวันอังคารที่ยี่สิบสองเมษายนครับ
ครับ ฝนแปดในมวยเข่าครับโกมีนมวยฝีมือ แข้งซ้ายหมัดซ้ายครับฉายาเขาซ้ายตบหอก
ครับแต่ล่าสุดนี้เขาบอกว่าเปลี่ยนเป็นซ้ายเครื่องจักร
ครับ แต่ออสทีโอนี่ซ้ายตกเตียง
<laughs>
คือนอนแล้วหันซ้ายไม่ได้จะกิ้งตกเตียงตลอด
ครับ
ใช่ไหมถ้าขยับขวายังพอมีคนบังอยู่
ผมผมเอียงซ้ายไง
อ๋อ
ผมชอบเอียงซ้ายเวลานอน
เขาบอกว่าคดซ้ายอย่าเมียด่านะครับแต่คดขวาเมียรักครับ
อืม อะไรคดเนี่ย ฮะ
แข้งครับ
อ๋อแข้ง พิการหรือเปล่า
<laughs> เอาอะไรครับมาดูครับยกสอง แต่ว่าคดโกงนี่ไม่มีใครรักนะครับ
ไม่ดีไม่ดี
ไม่ดีครับช่วงนี้ก็ต่อต้านคอร์รัปชันอยู่
ยิ่งอยู่ในวงการมวยนี่ไม่มีคนคบแน่นอน
ใช่ครับอย่านะครับมาเชิดมาชักดาบเนี่ยคุณโดนประจานนะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้
แต่ถ้าอยู่ข้างนอกเวทีนะครับ ก็ห้ามทำเหมือนกัน
ไม่ดีเหมือนกัน
ในเวทีก็ห้ามทำข้างนอกก็ห้ามทำ กรรมการธนงพุ่มพานิชครับเป็นผู้ห้ามบนเวที กรรมการนี่ก็เป็นนักมวยเก่าครับเรือนเพชรศิษย์วัดหนังครับ
เป็นกรรมการที่แข่งหนักที่สุดในยุคนี้แหละครับ
ครับ
อย่าไปมีเรื่องกับกรรมการคนนี้นะเพราะว่าเป็นนักมวยเก่า
ครับ ฝนแปดนี่ได้ใหญ่กว่าแล้วครับ เลดเปิดขึ้นมาเนี่ยทางด้านฝนแปดกับโกมีนเนี่ยใครต่อรองครับ
ก็ถือว่าเบียดเลยครับไฟที่แล้วฝนแปดชนะมาก็จริงแต่ต้องบอกว่าเป็นเกมการชกที่ค่อนข้างจะสูสี
ครับกางเกงแดงเนี่ยจากระนองครับกางเกงน้ำเงิน จากเพชรบูรณ์เมืองมะขามหวานครับ
แต่ช่วงนี้เขาบอกว่ามะขามยังไม่ออกยังไม่ออกเม็ดนะ
ใช่เพราะปกติเนี่ยพ่อเขาจะมะขามมาฝาก
ครับ ทีมงานมวยไทยรายวันนี่ พุทปาร์ตพุทปาร์ตเลย
นะครับอุจจาระ
<laughs> มะขามหวานกินแล้วถ่ายคล่องไง
ครับ มาดูครับยกที่สองครับหมดยกที่สองไปแล้วครับ ก็ยังเรื่อยๆครับไม่รีบไม่เร่ง สถานการณ์ผ่านสองยกตอนนี้อยู่ที่โกมินเป็นต่อ ห้าสี่ ครับ มาครับยกสามครับคุณออสครับ
พยายามจะเดินไวขึ้นครับทางด้านฝนแปดน่าจะรู้แหละครับถ้าอยู่วงนอกชิงไหวชิงพริบนี่ ดูว่าเป็นรองโกมีนครับเพราะว่าแข้งซ้ายแต่ละทีนี่โอ้โหแกเหมือนจับวางเลยครับ
ครับ
เกี่ยวเตะขวาเข้าไป
นี่ครับโกมีนดักด้วยแข้งเอ้าโดนหมัด ฝนแปดจับทิ่มเข้าไปโดนคืน ทิ่มมาอีกเม็ดครับโดนซ้ายครับ โกมีนนี่มีแข้งซ้ายครับนิ่งมากครับวันนี้โกมีน แต่แกทรงมวยจะทรงถอยครับเป็นมวยฝีมือ
เป็นมวยฝีมือที่อาวุธหนักนะครับ เคยเอาชนะน็อกเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยกับยางโทนสิทธิ์ปานนท์มาแล้ว
ครับหนักๆอย่างเพชรชาติชายยังโดนมาแล้วครับ
เป็นมวยฝีมือที่มีวินาทีทองครับ แต่จังหวะนี้นี่โดนล็อกตีแล้วครับ ถีบนำก็ฝนแปด จับได้พยายามจะเกี่ยวไม่ล้มเลยครับคืนขวาไป
โอ้โหโดนซ้ายโต้ครับเข้าชายโครง นี่ครับโกมีนเล่นฝีมือครับวันนี้ หมัดมาแข้งไป จังหวะจับนายฝนแปด โดนตั้งกำแพงไว้ยังตีไม่ได้ครับดูครับอ้าวสองดอก
แต่วงในดูว่าทางด้านฝนแปดนี่ดูดีกว่าครับ
ครับจับแล้วได้เปรียบนะครับ
มวยฝีมือจะไม่ค่อยชอบเข่าครับ
วางไว้หมัดมา แข้งตามไป ฝนแปดโดนอีกแล้วครับหมัด โกมีนอัปเปอร์คัตขวา ฝนแปดตอนนี้เริ่มจะเข้าไม่ติดแล้วครับ
จะเดินเข้าไปหลงเหลี่ยมแข้งของโกมีหรือเปล่าครับทางด้านฝนแปด
แต่ดูโกมีนโอ้แต่ฝนแปดนี่เดินทำนะครับ เครดิตมวยเดินนะครับลุมพินีเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยครับอ้าวซ้าย ฝนแปดคืนเข่ามาเหมือนกันไม่มีใครยอมใครครับคู่นี้
ครับ
ต้องดูครับ
ทางฝนแปดนี่ก็วงในนะ
มวยเดินกับมวยฝีมือครับ
โดนดักด้วยเข่าเหมือนกันครับ หมดยกที่สามเหมือนจะมีแผลแตกมาด้วยครับทางด้านฝนแปดที่
นี่ครับหางคิ้วด้านซ้ายคุณน็อต
ครับ
แตกจริงๆครับ
เลือดนี่ไหลออกมาแล้วแต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไม่น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการชกเลยครับ
ครับ
นี่ก็เป็นทีมงานของฝนแปดครับ ส่วนนี้นี่ทีมงานโกมีนครับ ใส่กันเต็มที่แน่นอนครับเพราะว่ามีเงินเดิมพันพิเศษด้วย แปดแสนบาทครับใครจะได้
ครับสถานการณ์ตอนนี้อยู่ที่ฝนแปดครับเป็นต่อ เจ็ดสี่ ผู้อย่างรู้ฟ้าดินเขามองอนาคตอีกแล้วคุณน็อต
ครับ
มาดูครับยกสี่ครับใครทำได้นี่มีสิทธิ์ คว้าชัยเลยนะ ดูครับต้นต้นโกมีนต้นน้ำจับได้ไอ้ซ้าย คลิกลูกนี้เทเอาฝนแปดลงไปครับ ไปเสียเหลี่ยมโกมีนซะแล้วครับ
เอาละครับก็ยังเดินอยู่ครับแข้งซ้ายอีกทีของโกมีนเดินเสียบซ้ายครับฝนแปด เอาละครับเดินต้องเดินไวอุ้ยนี่แหละครับมีศอกดักด้วยครับ
โอ้ทำได้ดีเลยครับ หมัดมาครับแล้วก็พลิกเทลงไปโอ้โหฉายครับยกสี่ โกมีน ทำได้ดีเลยครับ ฝนแปดต้องไล่แล้วครับแบบนี้
เริ่มจะทำได้นี่ครับแข้งซ้ายของโกมีนนี่ทำงานได้ดีเลยครับยกนี้นี่ครับซ้ายทั้งแถบเลยครับ
โอ้ฝนแปดเริ่มเข้าไม่ติดเอาโดนหมัดเหมือนกันครับ
โอ้
แบบนี้ โกมีนบอกไม่กลัวเดินมาเข้าร่องแข้งครับ
โอ้โหคู่นี้นี่แลกอาวุธกันไม่หยุดเลยครับตอนนี้จับได้ตีขวาเข้าไป
เอาวงในยัดเข่าขวาเข้าไปเอ้าเกิดอะไรขึ้นครับคุณอ๊อฟ
โอ้โหโดนท้องครับพุงกะทิได้ไหวไม่ไหวครับ
เอาลุกขึ้นมาสู้ต่อครับไหวไม่ไหวโกมีนโดนนับแล้วนะครับ และยำชุดใหญ่เลยครับ ฝนแปด
จะรอดไม่รอดครับมีตำหนิแล้วเอ้ามีอาการครับโดนท้องโดนท้องจบครับจบไม่จบ จบครับโอ้โหทนจริงๆกรรมการ ทนดูไม่ได้ครับ
โอ้โหโกมีน ไม่น่าเชื่อครับ เกิดอะไรขึ้นกับเขาครับ
โอ้โหแต่โดนไปเยอะจริงๆครับกรรมการก็จ้องอยู่แล้วครับโอ้โหไม่ไหวครับไม่ไหว ปล่อยไปนี่เป็นอันตรายแน่นอนครับ
โอ้ฝนแปดพลิกสถานการณ์ในช่วง โอ้ปลายยกครับยกสี่ช่วงต้นนี่เสร็จแล้วนะครับ
เกือบแย่ไปเหมือนกันเพราะว่าโดนแข้งซ้ายของโกมีนเข้าไปหลายดอกครับ
โอ้เสี้ยววินาทีครับเงินเดิมพันแปดแสนหลุดลอยนะครับโกมีน
โอ้โหนี่แหละครับหมัดมวย
มันเหมือนกล้วยปิ้งจริงๆครับ
ยิ่งเฉพาะกีฬามวยไทยนี่จะประมาทไม่ได้ครับเพราะว่าอาวุธเนี่ยรอบตัว
หอบเงินมาเลยครับฝนแปดไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ แต่จอมทองขึ้นมารับเลยครับ
ครับ
แบ่งออสเคโอสักใบไหมครับพี่
ผมขอสองได้ไหม
ขอสองเลยเหรอ
ขอสองเลย
เอาใบเดียวกินไม่พอใช่ไหม
ไม่พอไม่พอครับนี่ครับนักมวยรุ่นพี่ครับจอมทองชูวัฒนะครับ
โอ้โหต้องบอกว่าพลิก